กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะนารุโตะเวอร์ชัน อ่าที่น่าเล่นมากๆนะภาษาไทยด้วยนะครับน่าสนใจมากนะเวอร์ชันนี้ ใครไม่เคยเล่นเวอร์ชันนี้จัดได้เลยนะ ผมก็จำไม่ได้เวอร์ชันนี้ยังไงเนาะสภาพสวยมากแล้วก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Overtopup มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าจะเป็นเกมและ store ไทยมีทุกเกมนะฮะโดยเฉพาะ Black Clover รับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะว่าตู้ใหม่จะมาแล้วนะวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์แอตตาลายปีศาจก็เติมมาร้านเราได้นะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะรับเติมทุกแพ็คเลยไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะแล้วก็วันที่หนึ่งมกราคมนะสำหรับ One Punch Man World นะก็เติมมาร้านเราได้นะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวต้อง Overtopup นะ มา แจกเยอะแจกอะไรขนาดนั้นเนี่ย จัดไป มีภาษาไทยนะฮะบอกให้ store นอกนะ store นอกนะ มีอยู่สามสิบ สามสิบกว่าเซิร์ฟนะ โค้ดเยอะมากนะโค้ดเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูแต่โค้ดใหม่ๆสามโค้ดแล้วกันแล้วที่เหลือก็ ให้น้องๆไปใส่กันเองนะ ยาเป็นหางว่าวนะใครเล่นเกมนี้ก็คุ้มค่านะ เดี๋ยวใส่โค้ดไปมันจะแจกประมาณ วี พี สิบสามเนี่ยเพชรอีกตัวละครเยอะเลยเลยครับผม คุ้มค่าคุ้มค่า สำหรับคนที่ชอบนารูโตะเล่นแบบยาวๆนะฮะ ไม่รู้นะอันไหนใส่ได้ก็ใส่นะแต่ว่ามีอันใหม่ด้วย ภาษาไทยด้วยนะครับง่ายๆ มาพร้อมโค้ดตรึงๆ ของแท้นะโค้ดของแท้นะ ของแท้เลยแหละแบบ ใส่ไปแล้วน่าจะได้ วี พี สิบสาม ด้วยนะถ้าไม่ได้ก็ เสียใจด้วยนะ ว่ามันจะรันดอมจำกัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันจะมีโค้ดหนึ่งอะใส่ถ้าใส่ไม่ได้ก็ให้ ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าอยากได้ บี สิบสาม ก็ มีวิธีหนึ่งคือทำ ไอ ดี ใหม่เรื่อยๆ อ่าตั้งชื่อปุ๊บกดคลิกขวา ถ้ามันเขียนว่าสครับเสร็จเรียบร้อยก็กดคลิกซ้ายนะฮะเรื่อยๆสร้างใหม่เรื่อยๆ อ่า ตั้งชื่ออ่าตั้งชื่อได้แล้วก็ใส่หนึ่ง สอง สาม ก็สร้างใหม่เรื่อยๆครับกด register ขวามือแล้วครั้งเดียวพอแล้วก็กด ยืนยันซ้ายมือถ้าไม่ได้ก็สร้าง สร้างอันใหม่เรื่อยๆนะง่ายๆ แจกตัวรู้สึกจะ แอล อาร์ ด้วยนะ ฟินเลยแหละครับผมบอกให้ เดี๋ยวรอให้มันสอนก่อน ไปดูที่ใส่โค้ดกันนะครับผม เล่นไม่ยากหรอกครับแจกเยอะอย่างนี้ก็ภาษาไทยแล้วเนาะอย่างเงี้ยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคนละหนึ่งไลค์คนหนึ่ง sub ขอบคุณน้องๆที่ท่านที่กดให้ด้วยนะครับผม ชอบเกมพวกแนวนี้เนี่ยเขาบอกว่า ก็มีสมาชิกน้องๆอะไรบอกว่า ถ้ามี บี พี มีแจกเยอะๆเอามาให้หน่อยนะพี่อัปเดตเรื่อยๆ คนย้ายไป store นู้น store นี้เข้า store ไทยบ้างเนี่ยประเทศนั้นประเทศนี้บ่อยเนี่ย ใช่ไหม ฉลองเซิร์ฟใหม่ เซิร์ฟเก่ามันมีคนเยอะย้ายไปเซิร์ฟใหม่ตอนนี้แค่สามสิบแปดเซิร์ฟเอง สำหรับ store นอกอันนี้ มีแต่ Android นะ iOS ไม่ได้ไม่มีนะ ไปเลิกสอนยัง <laughs> เลิกยังลูก เลิกแล้วใช่ไหม อ๋อนี่มันชอบค้างตอนแรกมันเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าค้างแล้วออกใหม่นะฮะนี่เห็นไหมค้างแล้วออกเข้าใหม่ ครั้งแรกมันชอบเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องตกใจนะ เป็นปกติ อิทาชินี่ก็เก่งทุกเวอร์ชันเลยเนาะ ไม่รู้ทำบุญมาด้วยอะไร เนี่ย กด register ขวามือแล้วก็ login ง่ายๆนะ ดูมันฉลองคริสต์มาสภาพโคตรสวยอะ ทุกครั้งเลยครับเวอร์ชันนี้แม่งชอบแบบ <laughs> ค้างก่อนแล้วออกใหม่ๆนะมันมัน bug นะฮะ อ่ะใส่ได้แล้ว ยังครับยัง ให้ไปไหนฮะ เฮ้ยทำไมกดไม่ได้ ได้แล้วครับใส่แล้วมาที่นี่ครับ ฟันเฟืองขวามือนะครับผม ดนตรีไม่เอา นี่เปลี่ยนภาษาตรงนี้ ออกเกมตรงนี้เปลี่ยนบัญชีตรงนี้ นี่กดแพ็คตรงนี้ครับผม จัดไปโค้ดใหม่ตึงๆ รอสักครู่โค้ดมันยาวเป็นหางว่าวเลยครับท่าน อ่านี่ก่อนเนาะ อะไรวะ ได้เพชรอะไรมาไม่รู้ อ่าหนึ่งอันนะผมก็ ของที่ต้องรีบใส่ก่อนนะ ไม่รู้อะไรนะ เติมไปหมด ก็น่าจะเป็นสิ่งของที่ไปอัพแล้วเนี่ยเนาะ ว้าว มีแจกไอ้นี้ด้วยครับเขาเรียกอะไรนะฉายาให้ด้วย เพชรสี่แสนสี่สี่ร้อยเค มีอะไรแจกไหม ผมดูก่อนนะ นี่ใช้ฉายาได้ด้วย โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ อ่านี่ก็เปิดใช้ได้ ฉายาสีแดงนะผม อันนี้ไม่รู้อะไรอันนี้คัมภีร์ อันนี้อะไรวะ อาวุธเหรอ ไม่รู้นี่อะไรนะเดี๋ยวค่อยใส่ อืม อันนี้ใช้ อ๋อต้องเลือกเอานะจะใช้อะไร อันนี้อ่ะ อ๋อตั๋ว เปิดกระชาก่อนลองก่อน นี่มอนะฮะ ฝึกฝนนู่นนี่นั่น อุปกรณ์ เอ๊ะ กาชาอยู่ไหน เฮ้ย อุปกรณ์ล้ำค่า นินจากระเป๋า อ้าวตู้กาชา ต้องเล่นไปเรื่อยๆหรือเปล่าวะ นี่ไงรับสมัครโถตาถั่วนะฮะ นี่ฮะโอ้โหเปิดตู้นี้ได้นี่คือของแท้เลยนะ มาถึงได้ เอส อาร์ เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรได้วะ โอ้ เปิดต้นแรกได้เลยครับ แค่นี้สี่ สี่แสนเคก็สุดยอดแล้วนะฮะ โอ้ไม่ใช่สี่ สี่ร้อยเคครับแค่นี้ก็โอ้โหเปิดสบายแล้ว แต่ถ้าได้หน้าตู้ไหมก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่ง นินจาเต็ม ดูดิ วี พี สาม เนี่ยมันต้องใส่หา วี พี ให้ได้ครับ มันจะอยู่ในโค้ดนี่แหละ ถ้าใส่แล้วไม่ได้ไม่ได้ วี พี ก็จบนะฮะก็ต้อง เปลี่ยน ผมจำไม่ได้โค้ด วี พี มันอันไหนเนี่ยมันจะเขียนไว้บอกเลย น่าจะอันนี้แหละ เนี่ยน่าจะ วี พี แปดแปดหรือเก้าเก้านี่แหละ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะ นี่ได้ร้อยใบ ก็ใส่ดูนะ นี่ไงพัน วี พี ได้แล้วเอ วี พี เก้าเก้านะนี่จำได้แล้ว ถ้าใส่ไม่ได้ ถ้าใส่ วี พี ไม่ได้ต้องอ่าต้องสมัครใหม่นะครับผมเนาะ นี่มีบ้านด้วยนะ ระบบบ้านนะครับผม ระบบเฟอร์นิเจอร์ <laughs> เจ๋งไหม โคตรเจ๋งอะเวอร์ชันนี้ แล้วก็เปิดตัวหน้าตู้หาตัวละครดีๆนะผม อะไรวะเนี่ย อ่าโอเค ระบบบ้านเนี่ย โอ้ระบบอะไรแม่งเยอะไปหมดอะ อ่าถามว่าพี่นินจาอยู่ไหนในสำนักนินจาตรงนี้ครับผม มาที่คาโนโฮะนะฮะแล้วก็เอานินจา ย่อยออกให้หมดเลยนะครับผม นี่ฝึกหลอม ใส่อย่างรวดเร็วแล้วก็เอาออกครับผม อ่า อันไหนที่ต้องใช้ก็อยู่ดูดีๆนะครับผม แล้วก็สามารถเพิ่มขยายได้ด้วยเนาะ อืมก็เปิดต่อนะสักหน่อยหนึ่ง เฮ้ยทำไมมันเกลือจังวะ <laughs> ไม่ออกเลยอ่ะดูดิ ใส่รัวๆแม่งเลยนะ มันต้องกดรัวๆถึงจะออกนะ เห็นแสงแล้วเห็นแสงแล้ว เปิดตั้งเยอะ นี่ออกแล้วออกแล้ว นี่ได้แล้วตัวนี้ ตัวเก่งเลย นี่เปิดเยอะๆนะผม มีหลายตู้ให้เปิดอยู่นะแต่ว่าเปิดตู้ตะกี้ดีแล้ว อันนี้ขั้นสูง อ่าเปิดตู้ขั้นสูงก็ดีแล้วนะฮะ จะได้ตรงนี้ด้วย อะไรวะ เฮ้ยทำไมเป็นอันนี้อ่ะ ดูดิ มีโอกาสออกนินจา แอล อาร์ มันออกแต่ตัวนี้แปลกวะ ดูดิ เฮ้ย อ้าว จบข่าวเลย มีด้วย นี่ฮะก็มาขยายนินจาตรงนี้ เหมือนเดิมครับ ฝึกหลอมมาออกไปนะฮะ ใส่รวดเร็วกันนะฮะ ใส่รวดเร็วกัน ใส่รวดเร็วกันนะผม เดี๋ยวใส่โค้ดให้หมดนะฮะจะได้ นี่ผมได้มาสองตัว ไอตัวตาเดียวกับไอตัวนี้ เออ ค่อยยังชั่วหน่อยนะฮะ เอ้า จะย่อยซะงั้น นี่ตรงนี้นะ แล้วก็โค้ดก็ใส่ได้อีกนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดทั้งหมดไว้ให้นะ ใส่ได้อยู่นะ ผมลองใช้แล้ว นี่ แอล อาร์ เก้าเก้าเก้า นี่ เพียบ เอาเฮ้ย <laughs> เอา ทำไมเป็นงี้ แอล อาร์ เก้าเก้าเก้า ใช้ได้แล้ว เห็นไหม แจก แอล อาร์ แม่งตั้งหลายตัวครับผม เพียบเนี่ย ของดีของดี ยู อาร์ ก็มีนะ แค่นี้พอแล้วเราก็ไปจัดทีมต่อสู้นะ เอาออกให้หมดเลยนี่ นี่เอาตัวเก่งของเรามาก่อน นี่ครับสองตัวนี้แม่งโคตรเก่ง ลุย อืมสีสันสดใส <laughs> ดอกเดียวหายอ่ะ เป็นไงโคตรสุดไหม ไม่ต้องอัพเยอะนะครับผม แล้วไอ้ตัวนี้ไปตัวเดียวก็พอแล้ว อย่าดูมันตัวเดียวพอนะ ไปเยี่ยงป้องกันโล่ ไม่ตายครับผม ลูกประคำไปเยี่ยงเนี่ย ไปเยี่ยง โคตรโหดเป้าเดียวนะ เดี๋ยวยิงสองคน เอาไปสองคนนะเอาตัวนี้ด้วย เอาไอ้ตัวนี้ อ๋อตัวตีหมูเอาไว้กวาดก็ได้ตัวนี้นะเออเอาไว้กวาด กวาดกวาดหมูเนาะ เอาตัวนี้ดีกว่า โอ้โหเป้าเดียวอีกแล้วตัวนี้ ก็เอามาเล่นกันนะสำหรับคนที่ชอบนะเกมอย่างนี้นะ วี พี แล้วก็ใส่โค้ดนะเรียบร้อย ดูในคลิปนะฮะ ดูทำตามที่ผมทำในคลิปเลยนะง่ายๆ เดี๋ยวโค้ดผมจะทิ้งไว้ให้เยอะแยะไปหมดนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม ฝากร้านเติมเกมมาท็อปอัพของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับผม